อืมอาหารญี่ปุ่น สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ แล้วกลับมาในรายการปาปาภาคุกกิ้งวันนี้นะคะ เราจะมาลองทำมาม่าตามปกกันค่ะ โอ้โห มาม่าตามปกนะคะ ชื่อคลิปก็แบบว่าสุดยอดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามาม่าตามปกคืออะไรคะฮัลโหลนี่นะ เห็นเปล่าเราจะรู้อยู่แล้วว่ามาม่าอย่างนี้ ตอนเด็กๆใครเคยเป็นมั่งคิดว่าแกะซองมาจะมีทุกอย่างแบบนี้ เช่น มีกุ้งสองตัวค่ะ มีตะไคร้ มีมะนาว มีพริก มีอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมเราก็คิดว่าแบบนั้นแต่จริงๆแล้ว มันคือมาม่าเปล่าๆ วันนี้เราจะมาลองทำตามปกว่าจะหมดงบทั้งหมดกี่บาทนะคะเอาเพราะจริงๆแล้วอ่ะมันคงหมดไม่เยอะ แต่ว่าตลาดเขาไม่ขายนี่นา ไม่ขายคืออะไรฮัลโหล อย่างเช่นนี่อันนี้นะคะ ผักชีเห็นไหมคะ ผักชีเนี่ยเขาขายสิบบาท แล้วเราใช้แค่ตึงหนึ่งเราก็จะมีมาแบบจะซื้อมาเขาเรียกว่ายังไงอ่ะขอซื้อก้านเดียวได้ไหมหรือว่าไปแอบเด็ดเอาอะไรเงี้ยเนาะตอนนี้เขาเหมือนไม่เผลอๆเอามือเด็ดเอาคือเราจะใช้แค่มันนิดเดียวเองค่ะเราก็ต้องซื้อมันทั้งหมดสิบบาทเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีราคาจริงกับราคาหลอกเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะจริงๆแล้วก็อย่างเห็ดเนี่ยใช้แค่ครึ่งเดียวเห็ดอะแต่เขาขายยี่สิบบาทเป็นถุงแบบนี้เลยไม่รู้แหละวันนี้จะเป็นยังไงก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาแกะเราจะทำอะไรก่อนที่จะไปต้มมาม่ากันบ้างนะคะเราต้องเตรียมก่อนเนาะเพราะว่าป้าพาไม่ชอบกินมาม่าอืดเราต้องต้มแล้วกินเลยค่ะป้าพาไม่ชอบมาม่าอืดนะคะมาเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันวันนี้หน้าตามาม่าของเราจะเหมือนปกหรือเปล่านะคะใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เราตามไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นเราจะมาตัดมาม่ากันก่อนเลยนะคะอันนี้เราใช้ห่อใหญ่นะห่อละแปดบาทกลัวไม่อิ่มค่ะ
Okay.
เดี๋ยวนี้ใครต้องกินมาม่าสองซองมั้งคะวัยกำลังกินกำลังนอนเลยค่ะนี่ในนี้ไม่มีอะไรนอกไปจากนี้แล้วเรามาดูทีละอย่างเลยนะคะเราจะไล่จากของแห้งไปก่อนนะคะตรงนี้นะเป็นเห็ดเนาะเป็นเห็ดครึ่งอันค่ะเห็ดนี่ยังล้างน้ำไม่ได้นะคะเห็ดต้องหั่นแล้วตอนที่จะเอาไปใส่ค่อยล้างนะลองผ่ากลางดูเลือกเห็ดที่คิดว่าหน้าตาจะเข้าพวกสุดแล้วนะคะลองหั่นดูค่ะ นี่ค่ะเราได้เห็ดแล้วนะคะเก็บเห็ดไว้ค่ะอันต่อไปนะคะตัวนี้นะเป็นพริกกับตะไคร้ค่ะเห็ดยี่สิบแล้วนะคะพริกเนี่ยสิบบาทค่ะเป็นพริกชี้ฟ้าสีแดงด้วยนะคะ เลือกเม็ดที่ใหญ่และอลังการและสวยงามที่สุดมานะคะหั่นพริกให้เขาเป็น เงาๆหรอ โอเค ให้เขาเป็นหน้านี้ค่ะนี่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 หน้านี้ถูกต้องแล้วครับถ้าเราเสียบลงไปมันต้องได้แน่เอาอันนี้คั่วนี้ไว้แล้วกันนะเหลือพริกตรงนี้ไว้ต่อไปนะคะเป็นตะไคร้ค่ะโชคดีที่เขามีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่ามาเป็นมัดแบบนี้สิบบาทนะเอาตะไคร้ก่อนนะคะตะไคร้นี่หั่นหัวทิ้งไปต้องหั่นแบบนี้ไปก่อนทีนึง นี่ค่ะให้เขาเป็นแว่นนี้นะคะสองอันค่ะ ไปนะคะเป็นใบมะกรูดค่ะเขาน่าจะใช้แค่ใบเดียวนะแต่ว่าปาภาคิดว่าถ้าเราจะเสียบเข้าไปเนี่ยเราต้องใช้สองใบค่ะ เพื่อจะเสียบเขาเข้าไป อยู่ด้านหลังไงถ้ามีใบเดียวมันต้องเตี้ยๆแน่เลยเตรียมไว้สองใบแบบนี้แล้วกันนะคะสำหรับใบมะกรูดซ่อนด้านหลังนั้นนะคะนี่ค่ะแล้วก็สุดท้ายของเราเลยค่ะพระเอกของเรานั่นก็คือมะนาวนั่นเองเขาต้องมีเม็ดสองสามเม็ดแบบนี้ด้วยนะมันจะได้คือคือไงอ่ะเหลือผักชีด้วยผักชีเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะไม่เตรียมค่ะไม่เด็ดผักชีค่อยมาเด็ดตอนใส่ทีไม่งั้นเดี๋ยวเละค่ะมะนาวนี่ก็ถุงละยี่สิบค่ะนี่ค่ะมะนาวถุงละยี่สิบเพราะฉะนั้นมันกี่บาทแล้วคะทุกคนก็เป็นร้อยแล้วนะจ๊ะ
Okay.
มาม่าจานนี้แพงค่ะโหต้องตั้งใจหั่นมากๆเลยนะคะ บางๆค่ะทุกคน นี่อันนี้สวยสุดอันนี้มีเม็ดเห็นไหมโอ้ทุกคนอย่าเพิ่งไปค่ะป้าพาไปต้มน้ำเสร็จแล้วนะคะนี่สำคัญของเรานั่นก็คือกุ้งนั่นเองกุ้งหมดนี่นะคะห้าสิบห้าบาทค่ะมันมีหลายไซส์ปาพาก็เลือกประมาณไซส์ใหญ่สุดเรามาดูอีกทีค่ะกุ้งนี่คือเขาหั่นหัวทิ้งไปเลยค่ะใช้กุ้งสองตัวนะคะต่อหนึ่งชามค่ะ ในรูปเขาไม่บะหลังกุ้งนะคะเรากินขี้กุ้งเข้าไปได้เลยค่ะ <laughs> ก็เขาไม่บะจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาต้มกุ้งกับต้มเห็ดก่อนนะคะค่อยจะใส่มาม่าเข้าไปนะคะน้ำเดือดแล้วเราล้างเห็ดตอนนี้แล้วก็ใส่เห็ดลงไปก่อนใส่กุ้งนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปกุ้งเนี่ยเราจะใส่แค่พอแดงๆนะเราไม่ทำให้กุ้งสุกมากนะคะไม่งั้นเขาจะแข็งค่ะจะไม่กรอบ พอน้ำเดือดนะคะเราก็ใส่มาม่าลงไปเลยค่ะ ต้องน้ำเดือดเท่านั้นนะคะเราค่อยใส่เครื่องปรุงที่หลังนะคะใส่มาม่าลงไปก่อนค่ะเราจะต้มประมาณแค่ประมาณสักสองนาทีนะคะจากน้ำเดือดก็ใช้ได้แล้วค่ะพอเราต้มได้สองนาทีนะคะให้มาม่าเป็นเส้นแบบนี้นะคะเราก็มาเทใส่ชามกันเลยเนาะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงไปตอนนี้นะคะแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงไปตอนนี้นะคะ เพื่อให้น้ำต้มยำแดงๆค่ะอ่าได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งหน้าตากันเลยค่ะเราจะเริ่มตกแต่งหน้าตานะรู้สึกว่าน้ำมันจะเจิ่งไปยังไงบอกไม่ถูก <laughs> ใส่กุ้งไปก่อนสองตัวค่ะ เขาวางเห็ดไว้ตรงนี้นะคะ เขาวางใบมะกรูดก่อนนะคะ แล้วเขาก็ค่อยวางมะนาวทับ ตะไคร้นะคะ อันหนึ่งตั้งอันหนึ่งนอนอันหนึ่งตั้ง แล้วก็พริกค่ะเสียบเข้าไป ฟึบ <gasps> สวยมาก <laughs> แล้วก็ใส่ผักชีลงไปนะคะ ผักชีลงไปตรงนี้แค่นั้นเองค่ะ กุ้งตรงนี้ไง <gasps> เสร็จแล้วจ้าดาสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดู react ของคนแรกค่ะ ที่เราจะให้ชิมกันเลยนะคะ
โอ้อย่างอย่างน่ากินอ่ะ
อย่างอร่อยอะ
เหมือนในปกเลย
เหมือนไหม
เหมือนมาก
อ่ามีตรงไหนไม่เหมือน
ใบใบใบนี้ไม่ยืนขึ้นมา
ไม่ที่ไม่ยื่นขึ้นมาใบมะกรูดไม่ยื่นขึ้นมา โอ้อะน้องแกชิมได้เลยค่ะ อร่อยไหมคะอ๋อยัง
โหอร่อยมากเลยครับ
<laughs>
จากกุ้งแล้วน่าจะเป็นกุ้งจากญี่ปุ่นพริกจากภูเขาฟูจิมะนาวจากทะเลทรายซาฮารา
มะนาวสเลสายปลูกมะนาวได้ด้วยเหรอ
เห็ดจากอันนี้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา
<laughs> เดี๋ยวตาพี่จอนนะคะ พี่จอนคนต่อไปนะคะ ว่าพาคนสุดท้าย
อืม อร่อยมาก
เปรี้ยวไหมคะ
ไม่เปรี้ยว
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เยี่ยมไปเลยค่ะ
มะนาว
มะนาวกินไม่ได้ค่ะ เฮ้ย เละแล้วค่ะ ตามโปะเล็กแล้ว แล้วกินกุ้งด้วยสิคะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวกิน
อืม โอ้โห กุ้งเด้งไหมคะ
อืมเด้งมาก
น่ากินอ่ะน้องเกดกินน่าอร่อยมาก อือหือ
อืม
อือหือนะคะ
โอ้
โอ้โห อะไรคะพี่จอน
ทำไมมันตีอย่างเงี้ย
อ่ามันเตี้ยสิคะ เพราะว่าสำหรับคนตัวเตี้ยค่ะ เป็นไงคะ
อาหารญี่ปุ่น
เหมือนไหมคะ
ต้องดูก่อนครับ
ค่ะ
ผักชีหนึ่งใบ กุ้งสองตัวข่าขิงพริกมะนาว
<laughs> ครบไหมคะ เหมือนไหมสวยไหม
สวยครับผม
ระหว่างมาม่ากับคนใครสวยกว่ากันคะ
เออ
เอาเอาตัน
เออเออ
ตันเคยโดนควักลูกตาไหมคะ
จะใส่เข้าไปในมาม่าเหรอ
ใช่ค่ะ ลองชิมสิ
ข้อเสียครับกินข้อเสียได้ครับ
ค่ะ ได้ไง
ไม่พอกินครับผม
<laughs> น่ารักค่ะค่ะพี่จอน เอาค่ะพี่จอนคนก่อนนะคะ
ไม่ครับเดี๋ยวไม่สวย
เหรอคะอ๋อโอเคได้เลยค่ะ
ใช่ กินเห็ดก่อนครับ
อร่อยไหมคะ
ยัง
อ๋อ
เห็ดนุ่มมาก
โอ้ยค่ะ
นุ่มอร่อยมาก
เหรอคะ พอดีใช่ไหมคะ
มาดีเลยเส้นแบบ
ใช่ปาปาพาเรื่องมากค่ะเรื่องเส้นเนี่ยจะต้องทำให้มันพอดีเป๊ะๆค่ะจะต้องกินเลยค่ะ
ใช่มันถ้าไม่กินเลยมันจะอืด
ใช่ค่ะคือน้ำลายรัวๆค่ะพี่จอน พอค่ะต่อไปตาปาพาค่ะ <laughs> เพราะว่าต้องต้มทีละชามแล้วน้องเกดยังกินอยู่นะคะกินอยู่อีกที่นึงค่ะเดี๋ยวตาปาพาบ้างค่ะมาค่ะมาถึงตาปาพาบ้างนะคะเห็นหน้าตาอาหารน่ากินขนาดนี้เรารู้สึกเซอร์ไพรส์ยังไงบอกไม่ถูกนะคะเราจะมาลองชิมกันเลยลืมไปของปาพายังไม่ได้คนอยู่คนเดียวค่ะอยู่ใต้ล่างค่ะเครื่องปรุง ตื่นเต้นจัดจะทำให้ตัวเองกินให้คนอื่นกินไปซะเยอะแล้วดู ของป้าพานะหูหน้าตาน่ากินมากแกมันดูแบบเลิศอะค่ะกุ้งก่อนเลยค่ะ กุ้งเด้งมากเพราะว่าเราตั้งใจนะคะให้กุ้งเขาเด้งค่ะอืม อาหารญี่ปุ่น เศรษฐกิจแบบนี้นะคะทำให้ปาปาภาอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ อืมอร่อยมากเดี๋ยวลองกินเห็ดนะคะ อืมนุ่มค่ะ จืดอะเนาะเห็ดต้องซดน้ำไปด้วยไอขึ้นแว่นเลย เหนียวนุ่มอร่อยมากอยากให้ปาภาทำมาม่าตามปกอะไรอีกนะคะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาภาคุกกิ้งลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บ